เอ้า ให้ตายเถอะท่านผู้ชม คาบที่แล้วยังมาดใส่อยู่เลยว่าได้กินลาบจิ๊น พอวันนี้ตื่นมาเจ็บง่อนอีกละ ทำไมเช้านี้มันกลายเป็นแกงผักเอาะเยาะแอะแยะไปได้เนี่ย พอดีคุณพ่อขี่รถเคี่ยงขึ้นกองมาบอกว่า มะค้อนก้อมที่สวนน่ะ มันตะโหยดตะหยาดออกหน่วยแล้วนะ ผมก็เลยรีบเปียรถเคี่ยง ขี่ล่องกองไปเก็บมะค้อนก้อมนะครับ ส่วนหน่วยที่อยู่สูงๆ เราเอาไม่เถิงก็เอาไม้ส้าวแม่นเอานะครับ มะค้อนก้อมที่นี่ก็คือมะรุมนั่นแหละครับท่านผู้ชม ระหว่างทางที่เราเมียบ้านก็แวะเก็บผักเสี้ยวไปตวยทางแบบนั้นเลยครับ เพราะว่าผักเสี้ยวที่ชาวบ้านเขาได้ฮานกิ่งไว้ก็ได้เริ่มงอกเริ่มโป่งยอดออกมาแล้วนะครับ ผมฮุดผักเสี้ยวมาทั้งก้านเพื่อเอามาไซ้ที่บ้านครับ พระเอกของเราก็กลับมาแล้วนะครับ สำหรับผักละที่หลังบ้านของเรา ก็การจะแกงผักเอาะเยาะแอะแยะนี่ก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับผักละนะครับ ก็เหมือนเดิมเอามาลิวตอกมัดเป็นว้องเหมือนเดิม มะค้อนก้อมนี่อย่าลืมลื้อเปียกออกนะครับ เพราะว่าเวลาแกงแล้วมันจะเหนียวนะครับ เปียกของมะค้อนก้อมเนี่ย และนี่ก็คือผักเอาะเยาะแอะแยะของเราสำหรับเมนูนี้ เป็นแมงบ้งอีกแล้ว แกงมะค้อนก้อม ตำจะไค เกีย กะปิ พริก หอมแดง หอมเตียม หลังจากนั้นเราก็มาทำการซนไฟนะครับ พอไฟลุกบุ้มๆ แล้วก็เอาหม้อแกงมาตั้งบนเตาได้เลย วันนี้เราจะทำการแกงใส่ปลาทูหอม ปลาทูเค็มนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้ปลาทูหอม ปลาทูเค็ม เอาไปแอบ เอาไปใส่แกงก็เต็กได้ที่ซาก้าเหลียงได้เลยครับ ใส่ปลาทูหอมลงไปหนึ่งตัวพอนะครับ ใส่หลายมันจะเปียง เอาไว้กินหลายคาบเนาะ ตามด้วยน้ำล้างครก พอน้ำเดือดตะล่านตะล่านแล้วก็ใส่มะค้อนก้อมลงไปก่อน เพราะมะค้อนก้อมสุกยาก จู้นผงชูรสลงไป 2 จ๊อน ตามด้วยผักละของเรา แล้วก็เอาผักเสี้ยวฮุยไว้ด้านบนนะครับ ก็หาปงหาปากอะไรมาเต็กให้ผักมันยอบๆ ลงในหม้อแกง ในก้นหม้อแกงด้วย ตอนนี้แกงผักของเราก็เริ่มเดือดบดๆ แล้วนะครับ ก็เป็นแมงบ้งอีกแล้วเนาะ คาบนี้ได้กินจิ๊นแค่คาบเดียว สำหรับใครที่สนใจปลาทูเค็มก็กดได้ที่ซาก้าเหลียงนะครับ